ถ้ายกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่ง ในครั้งพุทธกาล ในครั้งพุทธกาลตัวอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแหละ ที่เราได้อ่านตำราไว้ว่าเมื่อ พระสิทธัตถราชกุมาร ถือโจร500กำลังจะทำลายอยู่ ดูดิ จะเป็นพวกยักษ์มาก็ดีอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยกำลังทำลายอยู่เนี่ย ตอนนี้เพราะอะไรเพราะกำลังเสริมสร้างบารมีให้เพิ่มเติมให้แก่กล้ามากขึ้น แต่บารมีเก่าพระองค์มีไม่มีแต่ยังไม่ปรากฏในขณะนั้น พยายามเสริมสร้างบารมีใหม่ให้มากขึ้นอยู่ แต่ยังถูกมารต่างๆมาดลบันดาลให้เป็นไปทำให้เป็นไป เพื่อจะให้คลายจากความเพียรต่างๆ แต่ท่านก็ไม่ลดละวาศอกพยายามจะ ผ่านอุปสรรคนี้ให้ได้ อีกจุดหนึ่งที่นี่บารมีเก่าบารมีใหม่ที่สร้างมาเต็มที่แล้วเนี่ย กับบารมีเก่าที่พระองค์สร้างมาในอดีตนั่นแหละ จึงดลบันดาล ในคำสมมุติที่ว่านางธรณีมารีดมวยผม ให้น้ำไหลออกจากมวยผมไปท่วมพวกมารทั้งหลายทั้งปวง ล่มหายตายลงไป เป็นจระเข้บ้างเป็นอะไรบ้างกินกันตามเขากล่าวนะคือว่ากล่าวในเหตุผลที่ว่าคงเป็นลักษณะอย่างนั้น นั่นคือว่า น้ำหมายถึงอะไร น้ำคือว่าน้ำใจที่เป็นบุญกุศลได้สร้างบารมีมาในอดีตนั่นเอง นี่ว่าบารมีเก่า นี่ว่าธรณีแปลว่านางว่า แปลว่าพื้นดิน ปฐพีหมายถึงพื้นดินนั่นเอง ธรณีก็ปฐพีนั่นแหละ คือปฐพีนี่หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าของเราในทุกชาติ ภพที่ผ่านมาในอดีตนั้น จะเกิดเป็น มนุษย์ภพไหนอย่างไรก็แล้วแต่ตลอดสัตว์เดรัจฉานนานาทุกอย่างก็ตาม เมื่อสร้างบารมีในปฐพีในโลกนี้นี่ หลายชาติหลายภพมารวมตัวกัน จะมารวมตัวก้อนเดียวคือนางธรณีรีดน้ำมวยผมนะจะกระตุ้นขึ้นมาในขณะ ในถึงวาระที่อยากจะเกิดขึ้น ในมรรคผลนิพพาน ทั้งบารมีใหม่บารมีเก่ามาบรรจบกันขณะนั้น ก็ได้ผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพวกมารนี้ไปได้ นั่นคือว่าของเก่าที่มีอยู่นะ มันมีแต่เรามองไม่เห็นแต่เราจะไปคำนึงว่าไม่มีมันมีอยู่